สวัสดีครับวันนี้เรามีเมนูใหม่จาก Pinto Hub มาให้ลองชิมนะครับคือปลาทอดเครื่องจากครัวจงจิตนะครับก็วันนี้จะมาท้าให้ลองดูนะครับว่าคนในบริษัทจะเผ็ดขนาดไหนจะให้คะแนนกันเท่าไหร่ไปดูกันครับ
อืม
ปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ดครับ
ปกติไม่รู้ครับบอกแม่ค้าเอาแซ่บ
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ๆเริ่มเป็นแปลกแล้ว เริ่มเป็นแล้ว
ปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ด
ประมาณ2 เม็ดครับผม
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ให้8ครับผม
ปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ดเหรอครับ
แบบไม่ยั้งเผ็ดไม่ยั้ง
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
11เลยค่ะ
ปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ดครับ
2 เม็ดครับ เต็ม10เลยครับ นี่คุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับความเผ็ด
ให้11เลยครับ สำหรับเมนูปลาทอดเครื่องผมอยากท้าให้ลองให้ความเผ็ดกันเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ